นี่คือทหารยุคใหม่ อีเทงนี่คือทหารยุคใหม่อีโลมนี่ไม่ใช่แค่พวกมึงนะฮะอีกุ๊กไก่ในสภาที่จะพูดภาษาอังกฤษได้อะ ทหารยุคใหม่น้องชายพวกกูเห็นไหมพูดภาษาอังกฤษ speech โดยที่ไม่ต้องรอโฆษกรัฐบาล จนป่านนี้โฆษกรัฐบาลที่หน้าบานยังพูดไม่ได้สักคำหนึ่งเลยนี่ลูกน้องของแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่นะ speech เองเลยค่ะ
Army Area Operation
speech เองจ้า กองทัพบกกองทัพบก จาก
Hours as follows.
กองทัพภาคที่ สองนี่
Zero three hundred hours news imagery
นี่กองทัพภาคที่สองมึงดู
indicated
กองทัพภาคที่สองสรุปรายงานตั้งแต่วันที่แปดเลย
Cambodian forces.
บอกว่าเฮ้ยเช้าวันนี้ปรากฏว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นนะเว้ยกูแปลเป็นภาษาไทยนะวันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นครับผมและตอนนี้ทางประกาศประเทศไทยโดยกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองของประเทศไทยเราจำเป็นจะต้องปฏิบัติการต่อต้านและตอบโต้กับกองกำลังกัมพูชาซึ่งมันมาหลอยหลังพวกเราจากนั้นเราเนี่ยตุยไปหนึ่งแล้วดังนั้นเราก็เลยต้องออกปฏิบัติการตามยุทธการตามกฎสากลทุกอย่างเลยเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ดุเดือดกำลังเกิดขึ้นที่ตรงอานม้าอานช้างตรงนั้นแล้วก็ตรงน้ำยืนตรงนี้ช่องต่างๆตรงนี้ไอ้พวกมันเนี่ยมันเอาโหนอาวุธหนักมามาปฏิบัติการตรงเขตชายแดนชายแดนตรงนี้ไม่มีใครนอกจากประเทศไทยเราก็เลยมีการร่วมมือกันทุกกองทัพออกปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยเขตแดนแว่นแคว้นและชีวิตทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยครับผม